สวัสดีครับผมปราณเวทครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวทนะครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีกุมภ์ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำปี 2567 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 มกราคมขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ใน การพยากรณ์ดวงชะตาระดับรายปีเนี่ยนะครับปกติแล้วเราจะพิจารณาจากดาวใหญ่ทั้งหมด 4 ดวงครับก็ได้แก่ เลข 0 ดาวมฤตยูเลข 5 ดาวพฤหัสบดีเลข 8 พระราหูแล้วก็เลข 7 ดาวเสาร์4ดวงนี้ครับที่นำมาใช้ในการพิจารณา ซึ่งในปี 2567 นี้นะครับดาวใหญ่ 4 ดวงนี้จะมีย้ายราศีเพียงแค่ดวงเดียวก็คือ เลข5เนี่ยครับดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายน แล้วก็อยู่นะครับต่อเนื่องไปเลยครับในราศีพฤษภจนถึงสิ้นปีเลยนะครับไม่ย้ายราศีละนะครับ นะแล้วก็ เลข1ครับดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 13 เมษายนนะครับทำให้วันที่ 13 เมษายนนั้นเป็นวันมหาสงกรานต์ในปีนี้ นะครับแล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทั้งหมดนะครับ4ครั้งนะฮะเป็นสุริยคราส2ครั้งแล้วก็จันทรคราส2ครั้ง สุริยคราสเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ 9 เมษายนนะครับกับวันที่ 3 ตุลาคม วันที่ 9 เมษายนเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับเพราะเป็นสุริยคราสเต็มดวง นะฮะ แต่ไม่เห็นในเมืองไทยนะเห็นนู่นเม็กซิโกอเมริกาแล้วก็แคนาดานะครับ นะส่วนคำพยากรณ์ว่ามีผลกระทบอะไรกับ ในเชิงโหราศาสตร์ไหมนะครับอันนี้ผมได้มีพูดถึงไว้แล้วบ้างนะครับในเรื่องของพระราหูย้ายราศีกับดาวจรนะปี 2567 นะครับท่านใดสนใจก็ไปรับชมรับฟังใน2คลิปที่ว่านี้ได้นะครับ ส่วนจันทรคราสนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่ 25 มีนาคมและวันที่ 18 กันยายนนะครับในปี 2567 ครับ เข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ นะครับชาวราศีกุมภ์นะต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยถือว่าในปีโดยภาพรวมแล้วเนี่ยในปี 2567 เนี่ยถือว่าดีกว่าปี 2566 นะครับ ในหลายๆเรื่องเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงานอะไรก็ตามนะครับถือว่าในช่วง 2567 นั้นจะดีกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะตอนที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะราภะนะกดุมภะคือฐานะการเงินสิ่งที่ได้มานะครับทรัพย์สินนะทรัพย์สินเงินทองนะลาภะคือโชคลาภความสำเร็จแล้วก็รายได้ นะครับเป็นดาวพฤหัสบดีทั้งคู่เลยสำหรับชาวราศีกุมภ์นี่นะเพราะฉะนั้นนะครับดาวพฤหัสบดีก็หมายถึงโชคลาภและความสำเร็จอยู่แล้ว แต่บังเอิญในช่วงปีที่ผ่านมานั้นไม่ได้ให้คุณเต็มที่เท่าไหร่นักเพราะว่า ตอนที่ดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยนะได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะ โชคจากพระราชาโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่โชคจากการทำงาน นะครับ นะคือให้คุณดีแต่ก็จะมีเลยครับมีพระราหูจรร่วม พระราหูก็มีโคจรมาร่วมนะครับมีมฤตยูบ้างอะไรบ้างก็เลยทำให้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปลดทอนนะไปลดทอนคุณของดาวพฤหัสบดีนะแสดงผลได้ไม่เต็มที่ นะครับแต่พอพระราหูย้ายออกไปแล้วพระพฤหัสบดีก็เดินถอยหลังอยู่ในช่วงเดินถอยหลังพอดีเพราะนั้นก็ไม่ได้ให้คุณอีกนะครับซึ่งเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีจะเริ่มนะหยุดเดินถอยหลังนะหยุดพักองศาเนี่ยวันที่9มกราคมแต่ก็จะเดินช้าต่อเนื่องไปอีกประมาณสัก15วันเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นจะแสดงผลด้านดีเต็มที่จริงๆเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่25มกราคมเป็นต้นไป นะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงมกราคมถึงเมษายนอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วนะจริงๆแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วสำหรับชาวราศีกุมการเงินดีขึ้นนะการเงินดีขึ้นเป็นราชาเลยนะเป็นราชาโชคเลยดีนะครับนะก็แสดงว่ามีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะครับแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงพอพูดถึงเรื่องการเงิน นะ เลข8พระราหูอยู่ที่อะไรครับพบกระดุมพระนะพบกระดุมพระการเงินพอดี เพราะนั้นอะไรครับ นะหมายความว่า ถ้าเกิดว่าตามตำราเขาบอกตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าพระราหูนะพระราหูค้นทรัพย์นะราหูค้นทรัพย์ แต่มันขึ้นอยู่กับเรานะว่าจะค้นทรัพย์เข้าหรือค้นทรัพย์ออก บางทีก็ค้นทรัพย์เข้ามาก็ได้นะครับถ้าเกิดค้นทรัพย์เข้าเป็นลักษณะไหนเป็นลักษณะที่ต้องใช้ ไหวพริบปฏิภาณนะต้องใช้กลยุทธ์สักนิดนึงมีลูกล่อลูกชนสักหน่อยนึงนะต้องวางแผนสักหน่อยนึงนะครับไม่ได้ไปแบบทื่อๆนะแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องไปหลอกใครนะเป็นเรื่องของกลยุทธ์นะอาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการขายกลยุทธ์ทางการตลาดก็ได้นะต้องมีนิดนึงมีลูกล่อลูกชนนะครับเราจะได้นะ ไม่แนะนำให้ซิกแซกในเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับนะเอาแต่พอดีเอาแต่พอดี นะแล้วก็ไม่แนะนำอาชีพเทาด้วยอะไรบอกอาชีพเทาๆไม่เอาไม่แนะนำนะครับไม่ดีหรอกนะอย่าไปทำเลยนะมันมีวิธีอื่นนะฮะราหูเนี่ยเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับเล็งเห็นผลประโยชน์เป็นหลักเพราะนั้นเนี่ยในการทำธุรกิจของเราไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามถ้าเป็นธุรกิจอะครับมันคือเล็งไปที่ผลประโยชน์อยู่แล้ว พระราหูเพียงแค่บอกว่าไม่สนใจเรื่องขั้นตอนวิธีการเฉยๆ ถ้าเป็นการบริหารเราเรียกว่า MBO นะครับนะเป็นลักษณะของการบริหารแบบงานแบบ MBO ก็คือเล็งไปที่อะไรครับวัตถุประสงค์ไปที่ เป้าหมายเลยว่าจะเอาแบบนี้แต่ขั้นตอนวิธีการอาจจะปรับเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ นะพูดง่ายๆคือเขาบอกว่าจะแมวขาวแมวดำไม่สนใจขอให้จับหนูได้เป็นพอนะอารมณ์ประมาณนี้ นะครับไม่ได้หมายความว่าให้ไปทำเรื่องไม่ดีนะครับนะ เพียงแต่ว่าก็ลดนะลดตัดทอนขั้นตอนนะที่มันเทอะทะนะที่มัน เป็นอะไรที่มันยุ่งยากออกไปนะให้เป็นง่ายๆนะแล้วก็เน้น connection เยอะๆอันนี้ดี นะอันนี้คือถ้าเกิดทำอย่างนี้คือเรียกราหูค้นทรัพย์เข้านะ ไม่ได้ค้นทรัพย์ออกนะค้นทรัพย์เข้าแต่ในขณะเดียวกันราหูค้นทรัพย์ออกเกิดจากลักษณะแบบไหนก็คือการใช้จ่าย อารมณ์พาไป แม่สินค้าตัวนี้ถูกใจมากๆเลย F ดีกว่า <laughs> F เลย นะครับนะมือไวนะมือไว F ปุ๊บนะพอถึงเจอปุ๊บถูกใจ F เลยอะไรเงี้ยนะต้องระมัดระวังส่วนใหญ่เป็นลักษณะนี้ครับหรือตัดสินใจที่จะใช้จ่ายเงินแบบโดยที่อะไรครับไม่ได้ไตร่ตรองนะราหูเนี่ยคือใจร้อนวู่วามไง ประมาทไง ไม่ได้ไตร่ตรองนะครับแต่บางคนก็รู้สึกว่าแหม ถ้าไม่ F แล้วมันจะเสียดายนะ <laughs> นะอารมณ์เหมือนผมไม่ F แล้วเสียดายนะก็ F นะเพราะนั้นนะก็เป็นภาระละนะมันทำให้เกิดการใช้จ่ายมากขึ้นนะนี่ต้องระวังนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยรายรับรายได้ดีกว่านะครับก็มีเข้ามาเรื่อยๆล่ะนะครับไม่ถึงกับขาดมือไม่ถึงกับช็อตหรอกนะครับในช่วงปี 2567 นี้นะครับเป็นช่วงที่ดี นะแล้วก็ในช่วง ตอนที่พระฤหัสบดีอยู่ที่ราศีเมษนะครับคือช่วงมกราคมถึงเมษายน นะครับก็หมายถึงว่ามีเกณฑ์ชาวราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะ อะไรก็ตามนะครับซึ่งจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับนะ แล้วก็เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะอยู่ในภพสัจชะนะครับได้ราชาโชคก็แสดงว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนฝูงคนรอบข้างเนี่ยให้การสนับสนุนช่วยเหลือดี นะครับเขาอาจไม่ ได้มาช่วยเหลือเราโดยตรงก็ได้นะอาจเป็นการแนะนำก็ได้นะครับเป็นการแนะนำ เป็นการชี้แนะก็ได้นะเป็นคำปรึกษาก็ได้นะลักษณะอย่างนั้นครับนะเพื่อนฝูงดีสนับสนุนช่วยเหลือดีนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนใหม่หรือว่าได้เข้าสังคมใหม่ๆนะครับได้เหมือนกัน นะครับ ส่วนถ้าหลังจากเมษายนแล้วดีไหม นะครับพอพ้นจาก นะครับ ราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ เข้าสู่ภพพันธุพันธุหมายถึงอะไรพันธุหมายถึงครอบครัวบ้านอสังหาริมทรัพย์นะตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีพฤษภตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงธันวาคม นะครับนะดาวพฤหัสบดีก็จะให้คุณในเรื่องของพันธุนี่แหละนะเรื่องดีๆเนี่ยแหละเกี่ยวกับพันธุก็จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ การได้บ้านได้รถได้อสังหาริมทรัพย์เพิ่มได้หลักทรัพย์เพิ่ม หรือมีครอบครัวก็ได้นะมีครอบครัวที่มั่นคงก็ได้ นะหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะครับ นะตำแหน่งหน้าที่การงานดีก็ได้อันนี้ก็คือการให้คุณของดาวพฤหัสบดีแต่ไม่แต่ นะไม่ได้แต่เสียนะแต่ดีคือมีดีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือว่าตอนที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีพฤษภนั้น นะครับจะได้เกณฑ์พิเศษขึ้นมา2เกณฑ์ครับ นะนั่นก็คือปทุมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์กับอุดมเกณฑ์ นะครับปทุมเกณฑ์เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ให้คุณนะครับนะเป็นเกณฑ์ที่ให้คุณเป็นเกณฑ์ที่บ่งบอกถึง ความสำเร็จนะจะประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะเป็นเมตตามหานิยมนะครับนะมีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่นะกับคนรอบข้างนะคนรอบข้างก็จะมีการก็จะให้การสนับสนุนนะให้การสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ อันนี้คือปทุมเกณฑ์ นะครับส่วนอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์ก็ชื่อตรงตัวครับอุดมเกณฑ์คืออุดมสมบูรณ์นะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของหลักทรัพย์ดีขึ้นครับนะเป็นเรื่องของการเงินดีนะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ย ได้2เกณฑ์นะซึ่งเป็นเรื่องที่ดี นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปี 2567 จึงมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับเป็นส่วนใหญ่นะมากกว่าปี 2566 แน่นอนนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของการเงินเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วเนาะการเงินดีกว่าปี66นะครับดีกว่าปี66นะครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมืออย่างที่ว่านะครับส่วนการงานการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะการงานมีความก้าวหน้าดีมีความเจริญก้าวหน้าดีคืบหน้าดี นะครับโปรเจกต์โครงการต่างๆเนี่ยคืบหน้าดีนะดีกว่าปี2566เช่นกันเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานดีหมดนะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีกุมนะครับในปี2567ที่จริง ก็คล้ายๆกับปี2566ที่ผ่านมานะครับแต่ช่วงเวลาไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะก็คือ เรื่องของสุขภาพครับ นะเรื่องของสุขภาพชาวราศีกุมต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพให้ดี นะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บป่วยกระทันหันนะครับโรคเก่ากำเริบนะมีเกณฑ์มีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้ออันนี้ต้องระมัดระวังครับ นะฮะแล้วก็ การเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวอุบัติเหตุได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะก็ได้เหมือนกันนะโดยเฉพาะในช่วงมีนาคมถึง ต้นเดือนมิถุนายนอันนั้นต้องระมัดระวัง เป็นให้มากเป็นพิเศษนะครับรวมไปถึงเรื่องที่เกี่ยวกับ พวกฟืนไฟของร้อนนะอัคคีภัยนะครับไฟลวกน้ำร้อนลวกไฟดูดไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดเสียหายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันในช่วงเวลานี้ นะครับนะมีนาคมถึงต้นเดือนมิถุนายน นะครับ นะเว้นไปสักนิดเดียวเองนะพอถึง กรกฎาคมถึงสิงหาคมต้องระมัดระวังเรื่องอะไรครับเรื่องอุบัติเหตุอีกแล้วนะอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันแต่เน้นเป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุครับต้องระมัดระวัง นะในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของยวดยานพาหนะนะการขับขี่รถเพราะนั้นต้องระมัดระวังโดยเฉพาะการขับขี่รถ อยู่ในบ้านก็ต้องระมัดระวังนะขึ้นเดินเหินอะไรต้องระมัดระวัง อย่าเร่งรีบมากนักเดี๋ยวตกบันไดประมาณนี้นะครับ ครับทั้งหมดก็เป็น เรื่องราวนะครับคำทำนายดวงชะตาของ ชาวราศีกุมภ์นะครับในปี 2567 นี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ